บิ๊กโจ๊กจัดการเอง ลงมาทำคดีนี้ตามล่าต่อใหญ่ หัวหน้ากำนันนก บิ๊กโจ๊กเชื่อมีผู้ใหญ่กว่ากำนันนกผู้บงการเก็บตำรวจ ล่าสุดท่านบิ๊กโจ๊กคือความหวังของประชาชน ส่วนตำรวจ 20 คนที่อยู่ในเหตุการณ์ ไม่สมควรมีใครรอดและควรวิสามัญตัวเอง ลูกน้องตำรวจหนีความอัปยศไม่ได้หรอก ลูกน้องไม่กล้าลงมือยิงข้ามหน้าข้ามตาทั้งที่นายไม่ได้สั่ง เป็นไปไม่ได้หรอกตำรวจใหญ่ๆก็อยู่หลายนาย ต้องสอบตำรวจใหญ่ๆที่อยู่ในนั่นเลย พาลูกน้องไปตายบ้านกำนันได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ ไม่เชื่อว่านายจะไม่สั่งใช้เงินไม่สำเร็จเลยยิงทิ้ง เจอตำรวจไม่เห็นแก่เงินตำรวจท่านนี้จะต้องไม่ตายฟรี ใช้อิทธิพลเหนือกฎหมายเป็นภัยต่อสังคมมาก แถมตำรวจที่อยู่ด้วยยังมีศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจอยู่ไหม เปิดโอกาสให้กำนันเป็นใหญ่กว่าตำรวจเฉยเลย หลงระเริงในอำนาจจุดจบก็อย่างที่เห็นคิดว่าจะไม่มีใครทำอะไรได้ เสียดายตำรวจน้ำดี เสียดายบุคลากรคุณภาพของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอให้ดวงวิญญาณท่านจงไปสู่สุคติไปสู่ภูมิภพที่ดี ทำกรรมไว้อย่างไรไม่ว่าดีหรือชั่วย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ถ้าตำรวจไม่ไปสนับสนุนส่งเสริม มันก็จะไม่มีผู้อิทธิพลในพื้นที่หรอก กำนันไม่หลุดหรอกแบบนี้กำนันรอดยาก อาชีพและตำแหน่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ และเปลืองภาษีที่สุดคือกำนันอบต.สร้างอิทธิพลเถื่อน รวยมากที่สุดจนผิดปกติ ไปฟังเสียงชาวบ้านสิว่าใครเลือกกำนันนกเขาบอกเขาไม่ได้เลือกซื้อเสียงมา แต่ละคนเป็นกันเกิน10 ปีไม่มีการโยกย้ายสร้างฐานกำลังอิทธิพลเถื่อนได้ง่ายมาก จะปราบทุจริตจัดการเปลี่ยนแปลงการคัดเลือกกำนัน และอบต.อันดับแรกตามจริงกำนันควรเป็นคนจับลูกน้องตัวเองด้วยซ้ำตามกฎหมายนะ ไม่ใช่ให้ลูกน้องมากร่างยิงเข้าใจกฎหมายหรือเปล่ากำนันมีหน้าที่อะไร ส่วนแก๊งตำรวจต้องรีบพาสารวัตรแบงค์ไปโรงพยาบาล ถามจริงไปทั้ง 20 คนเลยนะ ไม่มีใครคิดจะตามคนร้ายเลยว่างั้น ตำแหน่งกำนันและผู้ใหญ่บ้านควรให้มีการสอบดีกว่าการเลือกตั้ง อย่างน้อยก็ตัดตอนตัดปัญหาผู้มีอิทธิพล แต่จะได้ผู้ที่มีความรู้สายตรงที่เข้าทำงานสังกัดกรมการปกครอง ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยบิ๊กโจ๊กประชาชนรอดูผลงานของอยู่ คืนความเป็นธรรมให้คนดีด้วยคนชั่วอย่าให้ลอยนวล ล้างบางตำรวจไม่ดีก็ยากพอๆกับเอาคนดีมาเป็นตำรวจ คดีนี้ต้องเอาให้ถึงที่สุดใหญ่โตมาจากไหน ถึงมีสิทธิ์ทำแบบนี้สังคมรับไม่ได้ แน่จริงก็ยอมรับไปเลยว่าเป็นคนสั่งให้ทำเอง นึกเห็นภาพตอนตรุษจีนกำนันแจกซองไม่แปลกใจ ทำไมจึงได้เป็นกำนันตั้งแต่อายุยังน้อย และมีอิทธิพลระดับประเทศมีมือปืนคอยคุ้มกันมีตำรวจพื้นที่อยู่เคียงข้าง ประมูลงานต่างๆใครจะกล้าเข้าแข่งกำนันกินรวบ งานนี้ตำรวจใหญ่จะเข้าข้างผู้มีอิทธิพล หรือว่าจะเข้าข้างตำรวจน้ำดีที่เสียชีวิตก็วัดใจกัน ขนาดหมากัดคนเจ้าของหมายังมีความผิดกำนันไม่รอดหรอก ถ้ามือปืนไม่ตายกำนันนกน่าจะรอด เพราะมันรักนายมันยิ่งชีพต้องรับคนเดียว แต่อาจจะได้รู้สวยทั้งหมดว่าตำรวจหรือนักการเมือง หรือหน่วยงานไหนบ้างที่รับสวยเป็นขี้ข้ากำนัน แต่มันดันถูกจับตายกำนันเลยไม่รอด แต่พวกที่รับสวยรอดสาวไม่ถึงมีได้ต้องมีเสีย คงจะมีแต่บิ๊กโจ๊กคนเดียวที่จะกู้ศักดิ์ศรีตำรวจ ที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดคืนมาได้ อย่าให้ตำรวจดีๆต้องมาตาย โดยไม่มีใครรับผิดชอบ ใหญ่แค่ไหนก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม ลูกน้องจะกล้าลงมือได้ขนาดนี้ ต้องได้รับอนุญาตจากลูกพี่ก่อน เพราะไม่มีใครที่จะกล้าลงมือที่นายตนหรอกมันข้ามหน้าข้ามตา ขอจงได้รับกรรมที่ก่อโดยเร็วทุกคนที่ทำขอให้ตกนรก เมื่อเงินก้อนใหญ่อยู่ที่ไหนสิ่งชั่วร้ายจะเข้ามารุมล้อมเสมอ ต้องกู้ศักดิ์ศรีของกรมตำรวจคืนจากคดีนี้แหละ ภาษาบ้านๆก็คือตำรวจโดนหยามเกียรติ และศักดิ์ศรีแบบเรียกว่าเหมือนโดนตบหน้าทั้งหมดเลย ครอบครัวกำนันเงียบกันหมด บริสุทธิ์ใจจริงต้องออกมาพูดบ้างนะมีพิรุธมากนัก ตำรวจน้ำดีต้องไม่ตายฟรี เลวร้ายจริงๆยุคแบบนี้ยังมีคนประเภทนี้อยู่อีกหรอเนี่ย สมมติว่าไม่ได้ทำจริงๆ ลูกน้องทำเองก็ไม่ควรเอาลูกน้องแบบนี้ไว้หรือควรกำชับ ปล่อยมาทำร้ายคนอื่นๆแบบนี้ไม่คิดถึงครอบครัวคนอื่น ที่คุณไปทำเลยความคิดแย่ๆแบบนี้ไม่ดีเลย ต้องมีบทลงโทษเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ขั้นเด็ดขาด เหตุเกิดซึ่งหน้าแต่ไม่จับกุม แถมยังปล่อยให้มีการทำลายหลักฐานอีก มันคงคิดว่าเงินที่เคยจ่ายยังไงพวกนั้นก็ต้องหาทางช่วย แถมตำรวจในงานเพียบ แต่ช่วยเหลือกันแบบแกล้งโง่ สุราเปลี่ยนนิสัยควรควบคุมอย่างจริงจัง ทั้งทำให้เกิดอุบัติเหตุก่ออาชญากรรม ทั้งในครอบครัวและสังคม แถมรัฐต้องมาอุ้มค่ารักษาอีก เพราะทำให้เกิดหลายโรค